ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเกี่ยวข่าวภูธรนะครับ ช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ วัด ผาซ่อนแก้วนะครับ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ พาทุกท่านมาชมมากราบสักการะ ดูความสวยงามของวัดพระธาตุแห่งนี้นะครับ เนี่ยนะครับเป็นรูป พระพุทธรูปนะครับ องค์ใหญ่ ตั้งอยู่บนยอดเขา ค้อนะครับนี่ฮะ บรรยากาศ ตอนนี้ผมอยู่บนยอดเขาค้อ ที่ตั้งของวัด ผาซ่อนแก้วนะครับ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมา ชมมาเที่ยวกันเป็นจำนวนมากนะครับ แม้ว่าไม่ใช่วันหยุด นะครับ เดี๋ยวเราไปชมมุมอื่นๆด้วยกันนะครับ นะครับบริเวณปากทางเข้าวัดนะครับ ก็ มีรถ เดินทางเข้ามา บริเวณ สถานที่แห่งนี้จำนวนมากนะครับ จนรถติดนะครับเป็นทางยาว ซึ่งทางขึ้นนั้นค่อนข้างจะแคบนะครับ แล้วก็ ทางลาดชัน ถ้าท่านจะมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้ก็ต้องเช็ค ตรวจสอบสมรรถนะของรถของท่านให้ดีนะครับ ก่อนที่จะขึ้นมาเที่ยว เพราะว่าทางค่อนข้างจะชันนะครับ ในวันนี้แม้ว่าจะไม่ใช่วันหยุดนะครับ แต่ว่า ก็ยังมีประชาชน เดินทางมา ท่องเที่ยวสถานที่แห่งนี้กันเป็นจำนวนมากนะครับนี่ท่านจะสังเกตเห็นได้ ซึ่งเข้ามาถึงก็จะต้อง มาผ่านจุดคัดกรองนะครับ คัดกรองป้องกันโควิดนะครับ ก่อนที่จะ เข้ามาเที่ยวชมในบริเวณวัดนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็มี นักท่องเที่ยวเข้ามาชมกันมากมายครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูมุมอื่นๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นองค์ พระจำลองนะครับ
สารี ต้องอยู่ ที่ของ
นะก็จะมีใบอนุโมทนาบัตรนะครับ
ทีนี้องค์สุดท้ายจะเป็น
ก็แล้วแต่ท่านจะทำบุญกัน
เนี่ย
เป็น
จะเริ่มจากตรงนี้เป็นองค์สุดท้ายของตรงนั้น
ของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ
ก็
ตำบล
ไม่ใช่แร่ธาตุนะพระธาตุ
แคมสน
สารีริกธาตุ
อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
นี่ยังไม่เปลี่ยนนี่เปลี่ยนเปลี่ยน เอง
นี่ครับก็มีองค์พระจำลอง
เนี่ย
ไว้ให้ พุทธศาสนิกชนนะฮะได้ ปิดทองนะครับสักการะบูชาครับ ครับนี่ก็เป็นภายในวัดนะครับ ใต้ฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปอีกองค์เป็นพระทองคำนะครับ ประดิษฐานไว้อยู่ ด้านในนะครับ ซึ่ง รูปแบบรูปทรงก็น่าจะเป็น ลักษณะคล้ายๆกับ พระพุทธรูปทรงเครื่องนะครับ สวยงามมากครับ ท่านผู้ชมครับภายในก็จะมี ภาพ บรรยายถึง ความเป็นมาของวัด พระธาตุผาซ่อนแก้วแห่งนี้นะครับ
บอกให้หน่อยว่าอยู่ตรงนี้แล้ว
นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณรอบๆองค์พระนะครับ ก็จะเห็นทิวทัศน์ สวยงามนะครับ ซึ่งอยู่บนยอดเขานะครับ มองไปด้านล่างก็จะเห็นต้นไม้เล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆด้วยกันนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นลานจอดรถแล้วก็บรรดาร้านค้านะครับ ที่มาตั้งให้บริการกันเรียงรายจำนวนมากนะครับ ส่วนด้านบนมองเห็นไกลๆนั่นก็จะเป็นพวก บ้านพักรีสอร์ทนะครับ ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นบริเวณภายใน ใต้ฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ชั้นบนนะครับก็จะมี ตู้ เก็บ หิน ซึ่งเป็นหินที่น่าจะเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นหินหายากนะครับที่ตกผลึกเป็นสีต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาชมด้วยกันนะครับ นะครับ จะเป็นหินสีรูปร่างต่างๆนะครับมากมาย นะครับ น่ามาเยี่ยมชมศึกษาดูนะครับ ภายในก็จะเก็บพระธาตุนะครับ มีพระธาตุ แล้วก็พระพุทธรูป นี่ก็จะเป็นหินสี เขียวนะครับ คล้ายๆหยกนะครับ เนี่ย ซึ่ง หินที่ผ่าออกมานะฮะบริเวณด้านในก็จะเป็นสีเขียวคล้ายหยกนะฮะ ครับอันนี้ก็หินสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นหินตกผลึกนะฮะ เป็นผลึกสีเขียว
ทำไมเขาติดอ่ะ
นี่ก็เป็นหินสีต่างๆที่เขานำมา กลึงนะครับให้เป็น รูปกลมๆนะฮะ เป็นธาตุกายสิทธิ์นะครับนี่ตรงนี้น่าสนใจครับท่านผู้ชมครับจะเห็นว่าหินนี้เป็นสีทองนะครับ เป็นสีทองลักษณะเหมือนกับ กำลังละลายนะครับ แล้วก็มีสีเงินด้วยนะฮะ สีเงินคล้ายๆตะกั่วนะครับ นี่ครับอันนี้คือรูปร่างตามลักษณะธรรมชาตินะครับที่เขาขุดได้ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นหินสีม่วงนะครับ นี่ฮะ สวยงามมากครับ ตู้นี้ก็จะเป็นที่เก็บหินสีชมพูนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ชมพูอมขาวนะครับ ด้านบนก็จะมีพานใส่ หินรูปร่างประหลาดอีกเหมือนกันนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นธาตุกายสิทธิ์นะครับเป็นหินหายาก ซึ่งไม่ค่อยจะได้พบหรือพูดง่ายๆว่าหายากนะครับไม่พบง่ายๆด้านบนก็เป็นพระพุทธรูปโบราณนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เห็นสีดำ ลักษณะคล้ายๆเป็นแร่เหล็กนะฮะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นหินสีขาวนะครับ อมเทานะครับ ด้านบนก็จะเป็นหินลักษณะคล้ายๆผลึกแก้วนะครับ สีม่วง นี่ครับสวยงามมากครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหิน ลักษณะเหมือนคริสตัลนะครับ สีต่างๆ นี่ครับสวยงามมากครับ หินสีชมพูนะครับ รูปทรงต่างๆ <coughs> ทั้งที่เป็นรูปทรงธรรมชาติแล้วก็รูปทรงที่ ช่างนำมาแกะนะครับเป็นแท่งผลึก แล้วก็ลูกแก้วนะครับ หินสีชมพูนะครับ อันนี้หินสีขาวครับ สีขาวสีเขียวนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ หินสีเขียวสีฟ้านะครับ